สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดตัวหนึ่งมีชื่อว่า LSD ยาตัวนี้นะครับในหมู่นักเที่ยวคนไทยจะรู้จักกันในนามสแตมสแตมเมาหรือกระดาษเมา เพราะว่าจริงๆมันก็คือ LSD ในรูปแบบของเหลวที่เขาหยดลงไปบนกระดาษ จากนั้นก็ตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอมไว้ในปากเพื่อให้มันออกฤทธิ์นะครับ LSD เนี่ยที่มาที่ไปของมันเป็นยังไง มันมีผลอะไรต่อเรา มีผลระยะสั้นระยะยาวต่อร่างกายอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ LSD เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่า Lysergic Acid Diethylamide การสังเคราะห์มันขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยดรอัลเบิร์ต ฮอฟแมน ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่บริษัทยาแซนดอสนะครับ จุดประสงค์ในการสังเคราะห์ขึ้นมาครั้งแรกของเขาเนี่ยคือเขาต้องการที่จะทำยาตัวหนึ่งที่เอาไว้กระตุ้นการหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ โดยเขาทดลองกับเชื้อราที่มันชอบขึ้นบนต้นข้าวนะครับ ชื่อว่า Claviceps purpurea ราตัวนี้จะมีสารในกลุ่มที่เรียกว่า ergot นะครับ เขาก็เลยเอากรดไลเซอร์จิกเนี่ยไปบวกกับ ergot ที่อยู่ในรา ได้ออกมาเป็นสาร LSD Lysergic Acid Diethylamide นะครับ โดยตอนแรกเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสารอะไรกันแน่ แต่มันอยู่มาวันหนึ่งครับ เกิดอุบัติเหตุทำให้สารตัวเนี้ย เข้าสู่ร่างกายเขาโดยบังเอิญนะครับ แล้วพอมันเข้าไปสู่ร่างกายเขาโดยบังเอิญเขาก็ไม่ทันคิดอะไร วันนั้นเขากลับบ้านครับ แต่ปรากฏว่า เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมภาพที่เขาเห็นเสียงที่เขาได้ยินมันไม่เหมือนเดิม ภาพมันดูมันมันแปลกไปมันชัดไป คนแปลงร่างกายไปเป็นสัตว์กำแพงมันเคลื่อนที่ได้ โต๊ะมันค่อยๆเคลื่อนไหวได้นะครับ หรือมองที่มือแล้วมือมันไม่ใช่มือตัวเองอย่างเงี้ย แล้วในขณะนั้นเนี่ยเขาก็มีอารมณ์ที่หลากหลายปะปนกันเต็มไปหมด มีอาการมึนหัวเมาๆนะครับ มีเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวมีความสุข เดี๋ยวเสียใจปนๆกัน แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเขารู้สึกได้ก็คือ เฮ้ยทำไมจินตนาการของเรามันบรรเจิดขนาดนี้ มันรู้สึกบรรเจิด มันรู้สึกว่าปิ๊งไอเดียนะครับ เขารู้สึกว่า ไอ้นี่แหละน่าจะเป็นข้อดีของยาตัวนี้นะฮะ แล้วผ่านไปสักสองชั่วโมงนะครับ ผลของมันก็หมด วันรุ่งขึ้นครับ เขากลับไปที่แลบของเขาแล้วคราวนี้บอกว่า ต้องลองกินเข้าไปกับตัวเอง นะครับ เขากินเข้าไปทั้งหมดประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้มันมาก่อนนะครับ ดรฮอฟแมนเนี่ยเป็นคนแรกที่สังเคราะห์ ทดลองและเห็นผลของ LSD กับตัวเองนะครับ เขากินขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเข้าไปในร่างกาย สิ่งที่เกิดขึ้นครับ คือ เขาเนี่ยเหมือนอยู่ในฝัน แต่เป็นฝันที่มันสับสนวุ่นวายโอลหม่านไปหมดนะครับ เดี๋ยวคนแปลงร่างไปเป็นสัตว์ เดี๋ยวสัตว์แปลงร่างไปเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ย กำแพงก็เคลื่อนไปเคลื่อนมา นาฬิกามันก็เดินแปลกๆ เวลามันก็ดูเหมือนจะหยุดจะช้าลงนะครับ ลอยๆ อารมณ์ก็สับสนปนเป สับสนไปหมดนะครับ เห็นตัวเองในอดีตอย่างเงี้ย ความทรงจำในอดีตที่มันหายไปแล้วก็โผล่กลับมานะฮะ แล้วตอนนั้นเขารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เขาไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบต่างจากครั้งแรกเลยนะ อันเนี้ย มันเป็นประสบการณ์ของคนที่ใช้ยาในกลุ่มนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า bad trip นะครับ หรือทริปที่มันแย่ๆนั่นเอง ทำให้รู้สึก ตัวเองมันประหลาดไปอะนะครับ แล้วก็การมองเห็นของตัวเองมันหลอนน่ะ มันหลอน มันรู้ว่าไม่จริงนะครับ แต่มันหยุดไม่ได้ มันเกิดขึ้นของมันเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้คล้ายกับกรณีที่ผมเคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วนะครับ คือกรณีอายาวัสกาเปิดจิตโดยสาร ดี เอ็ม ที นะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นดูผมเล่ารายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับ นี่คือที่มาของสาร LSD ต่อมาในอดีตนะครับ ก็ พอเรารู้ว่ามันมีผลอย่างนี้แล้ว ก็มีคนเอามาใช้ทั้งในทางการแพทย์และทางที่ไม่ใช่การแพทย์ ในทางการแพทย์สมัยก่อนนะครับ ก็มีคนเอาสาร LSD เนี่ยมาใช้ในการรักษาโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคการปวดหัวที่เรียกว่า cluster headache นะครับ โดยมันเริ่มเห็นผลค่อนข้างที่จะใช้ได้ แต่ถ้าใช้กับโรคทางด้านจิตเวชเนี่ยจะต้องมีคุณหมอหรือนักจิตบำบัดควบคุมอยู่เสมอ เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าขณะที่กินเข้าไปมันไม่เกิด bad trip นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกๆอย่างเนี่ยสามารถเคลียร์ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าสมมุติเรากินไปแล้วเนี่ย เขาเกิดอาการไปเห็นปมของตัวเองในอดีต ปมที่ตัวเองโดนทำร้ายนะครับ แล้วแก้ไม่ได้ มันก็จะกลายไปเป็นสิ่งที่เขาเห็นอย่างเงี้ยตลอด สองถึงสาม ชั่วโมงหลอนเขาไปตลอดแล้วมันออกมาจากประสบการณ์นั้นจะรู้สึกแย่ไปกว่าเดิม ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีคนสืบอารมณ์คอยที่จะนำทางให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นไปได้แก้ปมในอดีตตัวเองให้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาใช้กันนะตอนนั้น แล้วในทางของที่ไม่ใช่การแพทย์ล่ะ ก็เนื่องจากว่ามันสามารถกระตุ้นจินตนาการได้ทำให้ความคิดเนี่ยมันโลดแล่น ก็เลยมีคนเอามันมาใช้นะครับ ในทางการแต่งเพลงนะครับ อย่างสมัยก่อนก็ The Beatles นะครับ ก็มีการใช้สารพวกนี้นะครับ นักแต่งเพลงแรปเปอร์ต่างๆ ก็มีการใช้ Steve Jobs ก็บอกว่าตัวเองเคยใช้สาร LSD เพราะว่าใช้ตอนนั้นเขาบอกว่ามันให้ประสบการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยมีจินตนาการเห็นภาพในสิ่งที่ดีนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราใช้ ถ้าใช้มากจนเกินไป หรือใช้ในขณะที่จิตใจกำลังอ่อนแอเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด bad trip หรือประสบการณ์ที่มันย่ำแย่ในขณะที่ใช้ยาในกลุ่ม LSD ได้นะครับ ทีนี้มันเกิดเรื่องขึ้นตอนไหน LSD ก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหานี่นาทำไมมันกลายเป็นยาเสพติดได้ อย่างนี้ครับ ช่วงหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมีคนใช้ LSD เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหตุผลที่เขาใช้ตอนนั้นไม่ใช่ใช้แค่เรื่องของจินตนาการ แต่มันใช้เพื่อที่จะหลบหนีออกจากโลกแห่งความเป็นจริงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เพื่อประท้วง หน่วยงานทางรัฐบาลที่อเมริกา เพราะในขณะนั้นเนี่ยมันมีการประท้วงโน่นประท้วงนี่อะไรเต็มไปหมดนะครับแล้วการออกกฎมาก็จะทำให้คนต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อในตัวรัฐบาลและเขารู้สึกว่าเขาต้องหนีไปจากตรงนี้โดยการไปใช้ LSD คือเป็นการประท้วงโดยการใช้ LSD เนี่ยหนีออกไปจากโลกความจริงนะประกอบกับตอนนั้นครับมันมีมีเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งนะครับคือทาง ซี ไอ เอ เนี่ยเขาใช้ผลของ LSD ในการ เอาความลับออกมาจากคนคนหนึ่ง ล้วงความลับล้างสมองแล้วคนไปจับได้ครับ พอเจอแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เกิดกระแสอะไรเยอะแยะขึ้นมาหมดจนกระทั่งประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยต้องออกมาประกาศให้สาร LSD เป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งหรือ control substance เลยนะครับ แปลว่ามันห้ามจำหน่ายห้ามใช้ห้ามทดลองห้ามทุกอย่างเกี่ยวกับมันหมดเลยนะครับนั่นคือที่มาของ LSD ว่ามันกลายไปเป็นยาเสพติดได้ยังไงนะฮะ ต่อมาครับตอนช่วงนี้ปี สองพันยี่สิบห้า มันเริ่มมีคนไปทำการทดลองกับ LSD อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าตกลงมันมีผลดีแค่ไหนและโดสเท่าไหร่ของมันถึงจะปลอดภัยตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่นะครับแต่ว่า เขากำลังมีผลงานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็คงจะต้องดูต่อไปว่าสารตัวนี้มันจะมีที่ใช้อย่างไรได้บ้างนะครับอาจจะออกมาคล้ายๆกับกรณีของมอร์ฟีนซึ่งมันเป็นยาเสพติดแต่มันก็มีที่ใช้ในทางการแพทย์ซึ่งจำเป็นจะต้องควบคุมอย่าง รัดกุมนะครับ อ่านี่คือที่มาทั้งหมด ทีนี้ LSD เนี่ยมันไปทำอะไรกับร่างกายของเรา นะออกฤทธิ์เท่าไหร่ยังไงนานแค่ไหนเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับอย่างนี้ LSD เนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่ไปจับกับตัวรับของซีโรโทนินมีชื่อว่า ไฟว์ เอช ที ทู เอ นะครับมันเป็นตัวกระตุ้นแบบกึ่งหนึ่งเรียกว่า partial agonist ไปจับกับ ไฟว์ เอช ที ทู เอ serotonin receptor แล้วกระตุ้นมันนะครับทำให้เกิดอาการคล้ายฝัน นะครับเวลาที่เราอยู่ในฝันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเวลาในฝันเนี่ยมันจะช้ามันจะยืดออก นะครับมันจะยืดออกเรียกว่า time dilatation ซึ่ง เราอาจจะรู้สึกว่าเวลาเราอยู่ในฝันเนี่ยมันฝันเป็นชั่วโมงเลยตื่นมาเอาผ่านไปสิบห้านาทีเอง นะครับนั่นคือ time dilatation นะครับแล้วก็ภาพทุกอย่างในฝันมันอาจจะไม่เหมือนกับโลกของความเป็นจริงคุณอาจจะเห็นกำแพงเคลื่อนไหวได้นาฬิกามันเดินถอยหลังหรือว่าภาพกับเสียงเนี่ยมันปนเปลือปนกันไปหมดบางคน ฟังเสียงแต่ไอเสียงนั้นกลายไปเป็นสี อ่ามันจะมีการเบลอความ ความความรับรู้ของเราเนี่ยให้มันผิดปกติไปนะครับแล้วมันจะมีอีกอันนึงคือ ego dissolution นะครับ ego dissolution ก็คือเป็นการละลายอัตตาความเป็นตัวเอง ทำให้ตัวเองเหมือนเหมือนล่องลอยอยู่ในอวกาศไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับอย่างนั้นเลยที่สำคัญมันดึงเอาอดีตที่เราไม่เคยคิดว่ามันจะจำได้อีกออกมา บางทีความทรงจำอันนั้นเราคิดว่ามันหายไปแล้วเราไม่เคยจำได้มาก่อน เป็นความทรงจำในวัยเด็ก มันผุดขึ้นมา ผุดแบบจำได้ชัดเจนทุกอย่างด้วยนะครับ อันนี้คือฤทธิ์ของมันต่อระบบประสาท แล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราจะเข้าใจว่า มันไม่ใช่ของจริง นะฮะเช่น คนเราอ่ะจะรู้สติว่าเฮ้ยกำแพงเนี่ยมันไม่ควรเลื่อนได้ใช่ไหม มันไม่ควรเปลี่ยนสีได้ แต่ มันเปลี่ยนสีมันกำลังเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่ แต่เราจะเข้าใจว่ามันไม่ควรเป็นเช่นนั้นเพียงแต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากยา LSD คือมันหลอนนั่นเองแต่คุณจะรู้ตัวว่ามันมันไม่ปกตินะครับซึ่งบางคนก็ชอบเพราะว่า เอ้ยมันทำให้ฟังเพลงแล้วสนุกมากขึ้นนะครับมีสีสันบันเทิงอะไรเยอะขึ้นแล้วช่วงนั้นจินตนาการของเราก็จะออกมาเยอะขึ้นถ้าใช้ยาในขนาดที่เหมาะสมและมีการควบคุมที่ดีนะครับ ฤทธิ์ของมันถ้าได้รับเข้าไปในร่างกาย ส่วนใหญ่นะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงจะเริ่มออกฤทธิ์ ฤทธิ์ของมันจะเต็มที่ในช่วงประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงจากนั้นเนี่ยมันจะคงที่สักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับสู่ภาวะปกติในช่วงประมาณสัก แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ปัญหามันจะมี เป็นขั้นๆอย่างนี้ ในช่วงที่ ยาเนี่ยมันออกฤทธิ์สูงที่สุดถ้าขนาดของมันเยอะเกินไปนะครับมันจะทำให้เกิด bad trip ความทรงจำในอดีตที่เป็นปมที่เราแก้มันไม่ได้แล้วไม่มีใครช่วยแก้เนี่ย มันจะหลอกหลอนเราเช่นสมมุติว่าเราเคยโดนทำร้ายร่างกายตอนเด็กๆโดนเพื่อนล้อนะครับโดนแกล้ง โดนสารพัด แล้วมันโผล่ขึ้นมาเราจะเห็นตัวเองอย่างนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแก้ไม่ได้สักที ออกจากตรงนั้นไม่ได้และเราก็หยุดฤทธิ์ของยาไม่ได้เสียด้วยเพราะว่ายามันยังอยู่ในร่างกายของเราแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับ อ้อ LSD เนี่ย เวลามันจะขับออกจากร่างกายนะครับจะต้องใช้การทำงานของตับเพื่อไปทำลายยามัน ทีนี้ถ้าใครที่มีปัญหาโรคตับเนี่ยมันก็จะทำลายยาตัวนี้ได้ช้าลงหรือไม่ได้เลยทำให้มีฤทธิ์อย่างรุนแรงต่อร่างกายดังนั้นถ้าใครมีโรคตับแล้วไปใช้ยาตัวนี้ก็ โชคร้ายนะครับอาจจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าในหมู่นักเที่ยวเนี่ยปกติเขาไม่ได้ใช้ยาตัวนี้ตัวเดียวหรอกครับเขาใช้กันหลายๆตัวและตัวหนึ่งซึ่งใช้กันบ่อยๆก็คือ แอลกอฮอล์ครับ ถูกไหม ถ้าคุณใช้แอลกอฮอล์จนกระทั่งตับคุณเสียแล้วคุณใช้ LSD เข้าไปอีกเนี่ยได้เกิดปัญหาแน่นอนนะครับทีนี้การใช้ยาตัวนี้กับหลายๆอย่างเช่นบางคนอาจจะมียา เค ยา E ยา ไอ อะไรปนๆกันแล้วก็ใช้ LSD เข้าไปด้วยเนี่ยอันเนี้ยผลต่อร่างกายมันแย่แน่ๆนะครับมีผลเสียแน่นอนนะฮะ อ่ะทีนี้ อีกช่วงหนึ่งซึ่งจะเกิดปัญหากับร่างกายนะครับก็คือช่วงที่ยามันกำลังลดลง นั่นก็คือช่วงที่กำลังหมดฤทธิ์ก็คือประมาณสัก แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ช่วงนั้นแหละครับเป็นช่วงที่ ซี ไอ เอ เขาเอายามาใช้ล้างสมอง เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราอ่อนแอที่สุดนะครับพลังตอนแรกเนี่ยมันจะเยอะนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆถดถอยลงตอนช่วงนั้นจะมีอาการอ่อนเพลีย ความคิดเนี่ยจะจะแบบโอ้อะไรก็ยอมละพูดได้อะไรเงี้ยนะครับในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ร่างกายกับจิตใจเราอ่อนแอที่สุดนะ มันก็จะทำให้เกิดเรื่องได้ถ้าเกิดว่ามีใครที่ไม่หวังดีกับเรามาพูดอะไรกับเราตอนนั้นแล้วเผลอๆมันจะฝังลงไปในหัวเราทำให้เราแก้มันไม่ได้ซะด้วยซ้ำไปแทนที่เราจะแก้ปมตัวเองได้เราเพิ่มปมเข้าไปอีกหนึ่งอย่างกับร่างกาย หรือความลับที่เราไม่เคยจะเปิดเผยเราก็เปิดเผยเอาตอนนั้นนะนี่คือปัญหาของการใช้ LSD ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ครับ ไอ้ตัว LSD เนี่ย ระยะสั้นเรารู้ไปแล้วว่ามันทำให้เกิด bad trip ได้ถ้าเราใช้ขนาดที่มันเยอะเกินไปนะครับแล้วเราใช้มันบ่อยนะ ก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทั้งหมดไม่ว่าคุณจะรู้สึกมันหลอนตลอดเวลามัน มันภาพกับเสียงมันปนกันไปหมดนะครับบางทีก็ไปดึงเอาความทรงจำในอดีตที่เราลืมมันไปแล้วแต่มันเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด เออแล้วเห็นแล้วเราสอบตกหรืออะไรเงี้ยวนไปวนมาแล้วคุณเอาออกไปจากหัวไม่ได้นะครับพวกนั้นคือปัญหา แล้วเฮ้ยระยะยาวมันเป็นไง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า LSD เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะถูกขึ้นทะเบียนว่าเป็นยาเสพติดแต่ตัวเองของมันอ่ะมันไม่ได้เสพติดครับ มันไม่ได้เสพติดเพราะว่ามันไม่ได้มีการไปยุ่งกับระบบโดปามีนในสมองของเรานะครับแต่ไม่ได้เสพติดเนี่ย คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน คำว่าเสพติดมีการเสพติดทางกายและเสพติดทางใจนะครับเสพติดทางกายหมายความว่าถ้าเกิดคุณใช้สารนั้นแล้วคุณหยุดมันทันทีเนี่ยคุณจะเกิดอาการถอนยาคืออยากยาจะต้องไปหามันมาใช้ให้ได้ไม่ใช้แล้วจะหงุดหงิดงุนง่านโมโหอารมณ์ไม่ดี นะครับหรือมีผลข้างเคียงเช่นปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนปวดตามร่างกายเหงื่อออกอะไรเงี้ยนะครับพวกนั้นคืออาการถอนยาซี่ที่มันจะเกิดจากการติดยาแบบติดทางร่างกาย แต่ LSD เนี่ยไม่ติดทางร่างกายแต่มันจะทำให้ติดทางจิตใจได้ครับ ติดทางจิตใจหมายความว่าไง หมายความว่าคุณใช้มันแล้วคุณมีความสุข นะครับมันเลยทำให้คุณใช้อยู่เรื่อยๆ ไม่ใช้แล้วรู้สึกคุณหาความสุขไม่ได้ นะครับ ก็คล้ายๆกับกรณีที่บางคนเนี่ยไม่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเองนะครับจะต้องไปหาความสุขจากภายนอกเสมอแล้วภายนอกของคนพวกนี้เขาอาจจะแบบไปหาเพื่อนเพื่อนมันก็ไม่ไม่คุยกับเราไปทำงานมันก็ทำไม่ดีหัวหน้าก็ด่าเราไม่เห็นจะมีความสุขคุยกับพ่อแม่โดนพ่อแม่ว่ามาว่าไอ้นี่ไม่ยอมไปหางานเป็นคนที่แบบไม่รู้คุณไม่กตัญญูอะไรเลยอย่างนี้ไม่มีความสุขทำยังไงก็ไม่ได้เล่นกีฬาก็เล่นไม่เก่งเล่นเกมก็เล่นเขาแพ้ นะครับเหมือนเป็นคนขี้แพ้ทั้งตลอดเวลา ก็เลย เจอเฮ้ยใช้ยาตัวนี้มันมีความสุขมันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในฝันเราจะทำอะไรก็ได้ ยังไงเราก็ใช้ยา แล้วก็ใช้อยู่เรื่อยๆ นี่คือการติดทางจิตใจครับ มันไม่ได้ทำให้ร่างกายคุณมีปัญหา แต่มันทำให้คุณเนี่ยต้องใช้มันอยู่เรื่อยๆนะฮะ ดังนั้น LSD ไม่ใช่ยาเสพติดทางร่างกาย แต่เป็นยาเสพติดทางจิตใจครับ ทีนี้ ถ้าเราใช้บ่อยอะ และใช้นานจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคำว่าบ่อยเนี่ยคือมีการใช้อาทิตย์หนึ่งหลายๆครั้งอย่างเงี้ยถือว่าบ่อยนะฮะแล้วก็ใช้ไปเป็นเดือนๆนี่คือนาน ทีนี้การทำแบบนั้นเนี่ย มันจะทำให้ บางคนนะครับไม่สามารถแยกออกได้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมละ อะไรเป็นผลของยาอะไรไม่ใช่เป็นผลของยามันจะเบลอไปหมดแล้ว นะฮะเบลอคือเราไม่รู้แล้วไอ้ภาพที่เราเห็นเฮ้ยมันใช่ของจริงหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เราจำที่เรา มีปัญหาเด็กๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาปุ๊บ สมัยก่อนอ่ะเราแยกได้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นความทรงจำเราวัยเด็กเราไม่ได้อะไรกับมันแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คุณอาจจะแยกไม่ได้ละ นะครับภาพและเสียงที่มันเดี๋ยวโทรศัพท์ที่เราดูอยู่ให้มันมันมันเลื่อนได้มันมีคนลอยออกมานะครับหรือโต๊ะที่มันเคลื่อนไหวได้อย่างเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น เมื่อฤทธิ์ของยามันหมดถูกไหม แต่ แต่ถ้าเกิดคนใช้มันนานๆจนกระทั่งมันมีปัญหาไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้ของพวกนี้ มันจะไม่หาย ถึงแม้ว่าคุณจะหยุดใช้ยาแล้วยามันหายไปจากร่างกายของคุณแล้วก็ตาม มันจะเกิดภาวะหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า hallucinogen persisting perception disorder นะครับ hallucinogen เนี่ยคือสารหลอนประสาทซึ่งในที่นี้ก็คือ LSD นะครับ persisting ก็คือมันเกิดต่อเนื่องไม่ยอมหายไปไหนนะครับอ่า นี่แหละคือตัวปัญหาแล้วก็ perception disorder หมายความว่าการรับรู้ของเราเนี่ยมันผิดปกติไปถึงแม้ว่ายามันจะหายไปจากร่างกายของเราแล้วก็ตามนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาวะที่เกิดขึ้น และที่เรากังวลครับก็คนไหนที่มี โอกาสในการเกิดโรคจิตเภทหรือโรคไบโพล่ามันจะสามารถกระตุ้นให้อันเนี้ยเกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็บางครั้งนะครับจะทำให้เกิด flashback ก็คือเหตุการณ์ที่เราเจอในขณะที่เราใช้ยาอยู่แล้วมันหลอนเรามากๆเนี่ย ตอนเนี้ยถึงยามันจะหายไปจากร่างกายแล้วมันหลอนซ้ำๆทำให้คุณฝันไม่ดีฝันร้ายได้อีกนะครับ นี่คือปัญหาของการใช้ระยะยาว แต่ยังโชคดีอย่างหนึ่งที่ตัว LSD เองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สมองเราเสีย นะครับสมองเราจะไม่ได้เสียจาก LSD คือไม่ได้เสียรูปร่างโครงสร้างหรือว่าการเคลื่อนไหวอะไรจะไม่ได้ผิดปกติไปเหมือนกับยาเสพติดประเภทอื่นๆนะครับแต่สิ่งที่มันทำให้มีปัญหาได้คือถ้าเราใช้มากใช้นานใช้เยอะแล้วร่างกายเราไวต่อมันมากๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาแบบเมื่อกี้ ความจริงกับความหลอนมันแยกกันไม่ได้มันรวมกันไปหมดแล้วเราไม่แน่ใจว่าอะไรคืออะไรนะครับความสุขเราหาจากที่อื่นไม่ได้นอกจากต้องหาจากยาตัวนี้นะฮะ แล้วที่อันตรายก็คือ คุณอาจจะไปเจอคนพูดอะไรในขณะที่จิตใจของคุณมัน ไม่ปกติเนี่ยเพราะว่ายาพวกนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ย กลายเป็นคนแปลกประหลาดได้ เจอความคิดอะไรที่มันผิดเพี้ยนใส่เข้ามาในหัวได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับบางคนไม่ได้ใช้ยาตัวนี้ตัวเดียว แต่ไปใช้ผสมกับตัวอื่น ซึ่งก็จะทำให้เกิดพิษของตัวอื่น คุณลองคิดดูเกิดใช้ LSD กินน้ำกระท่อมใช้กัญชา ใช้ยาเคยาอียาไอซ์ยาบ้าเอาหมดทุกอย่างอย่างเงี้ย แน่นอนครับมันก็ผลเสียเต็มไปหมด เราก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เกิดอะไรได้บ้าง เพราะว่าบางอย่างมันเสริมฤทธิ์บางอย่างกดฤทธิ์บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนั่นก็คือสิ่งที่อันตรายมากๆของตัว LSD นะครับ ดังนั้นที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ถ้าเป็น LSD เดี่ยวๆเนี่ย แล้วมีงานวิจัยชัดๆ อนาคตนะครับ อาจจะเป็นสิ่งที่มีที่ใช้ในทางการแพทย์ แต่จะต้องใช้ภายใต้การควบคุมแบบชัดเจนมากๆ และอันเนี้ยห้ามทำให้มันถูกกฎหมายโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นก็จะเหมือนกับกรณีของกัญชา ซึ่งตอนแรกเราทำมาเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ แล้วการประกาศให้มันถูกกฎหมายก็เพื่อการใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งการใช้ในทางการแพทย์เนี่ยมันหมายความว่าคุณต้องใช้ภายใต้คำสั่งแพทย์ ใช้แบบกินเท่านั้น แล้วก็มีการกำหนดปริมาณชัดเจน แต่ลองดูสิครับ พอมันถูกกฎหมายแล้วเกิดอะไรขึ้น มีการเอามาใช้นอกเหนือทางการแพทย์เต็มไปหมดนะครับ ปกติใช้แบบกินคราวนี้ก็ใช้แบบสูบ ไม่มีการควบคุมปริมาณ คุณใช้เข้าไปเท่าไหร่มันก็แล้วแต่คุณจะใช้ และนั่นแหละครับที่ทำให้เกิดปัญหา และเดี๋ยวนี้เนี่ย เป็นไงพอมันถูกกฎหมายปุ๊บเด็กเข้าถึงได้ ถึงแม้ว่าจริงๆเด็กก็ห้ามใช้ก็เด็กเข้าถึงได้ แล้วคุณลองคิดดูถ้า LSD ขึ้นมา แล้วมันเข้าถึงได้ แล้วมันมีคนที่มีปัญหาจริงใช้เข้าไปแล้วเกิดหลอน บ้าคลั่งขึ้นมาอารมณ์เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอย่างเงี้ย เกิดอันตรายได้ บางคนช่วง bad trip เนี่ยมันรู้สึกกลัวมากๆนะครับ มันหนีไม่ได้ เป็นไง ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ เช่นขับรถไปชนเขาทำร้ายร่างกายหรืออะไรขึ้นมาในขณะที่เขาหลอนตัว LSD นี้ก็ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างมาก ถ้าเราจะเอามันมาให้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายในการใช้ได้นะครับ จะต้องมีการควบคุมแบบชัดเจนมากๆนะครับ และขณะที่อเมริกาเรายังไม่ให้มันถูกกฎหมายได้เลยนะฮะนั้นเรื่องนี้ก็เล่าให้ฟังหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่กำลังสงสัยเรื่องของ LSD อยู่นะครับ วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ